ดูดวงเดือนตุลาคมพิจิก ด้านการงานของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ จะต้องได้ตัดสินใจในการเลือกทำงานใด งานหนึ่งคนที่มีความสามารถสูงอย่างชาวสิงห์เป็นคนที่หลายๆองค์กร ต้องการการลงนามในเอกสารสำคัญจะเริ่มขึ้นกับคุณ มีลู่ทางในการเจรจาการงานที่ลงตัวจากการแนะนำของเพื่อนผู้อาวุโสกว่า มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เดินทาง เพื่ออบรมหรือสัมมนาในเดือนนี้เด่นชัด ด้านการเงินจะได้รับรายได้สองทาง ค่านายหน้าผลตอบแทนพิเศษเดือนนี้ เด่นมากความรักและดูหวานชื่น มีความสุขสำหรับคนโสด คุณมีเกณฑ์ว่าจะต้องระวังปัญหาบางอย่างการหลอกลวงไม่จริงจัง และไม่จริงใจกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ฉะนั้นในช่วงนี้ ให้ดูให้ดีคนที่เข้ามาทั้งหลาย พิจารณาในการเลือกคบหาด้วยคนที่มีหวานใจแล้ว ในเดือนนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรกันนักหนาอ่านร้อนหงุดหงิดกันได้ตลอดใจเย็นใจเย็นกันหน่อยนะ อย่าวู่วามจะได้ไม่ต้องมานั่งร้องไห้ทีหลัง ครอบครัวจะมีโชคดีที่เกิดจากการย้ายที่อยู่หรือหันหัวนอน เดือนนี้จะมีข่าวดีจากคนในครอบครัว ที่ทำให้ทุกคนปลื้มปีติอย่างมากการเฉลิมฉลอง บางอย่างจะทำให้ทุกคนมีแต่รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะระวังสุขภาพในเรื่องของสายตา การปวดศีรษะ